สบายดีพี่น้องป้านปั่นสีเขียวนะแจ่มแจ่มมีทางมีทางหัวแดงหัวดอนหัวดำยังไงก็เป็นย่าคู่อยู่ก็ขี่รถผ่านมามันโมงเขาบอกว่ามีคู่มาจะเซ่ยเสียงยังเฮ้ยไพ่โทรมาหน่ะโอ้ยอันนี้ก็ได้กำลังเตรียมงานพี่น้องกัฮาวนาไปรลอน้ำมันหอบทีบย์ก็พอดีแท็กชิด้อีกยังพอลดี บม <laughs> มีห่อน้ำมันสิมาขายบ้านแล้วกลับมาสิไปส่งซองพี่น้องเอ้ยปลอะน,นั้นตั้งแต่ป้ามตัวหนานายใหญ่บ้านลัตนาราชีให้ด้ตลอดคือไปหอดผูกกลับลงมาไปหอดเราหกแล้วกลับไปสิไปป้ามันปลาไหลเจิงเจออีพอ <laughs> ก็เลยกลับลงมากลับลงมาสิไปอติดซิวเนี่ยพี่น้องสบายดีเดิมพี่น้องสิไปส่งซองพี่น้องเอ้ย นี่ยซองข่าวบุญเงี้ยนะท่านเจ้บ้านนอกวะจันคณะยูทูบเบอร์วอจันเฮ้ยมันคนเขียนนะสูโมเมนต์ซะยูทูบยูทูบสัมว่ายูทูบโอ้ยูทูบกระถากบานนี่พี่น้องเลยจีแมนศาสต์โอ้ยยูทูบจะเป็นยูทูบอย่แหละ เดี๋ยวพอกันอยู่งานพี่น้องเอ้ยตอนนี้ยังรออันผมมาอยู่เหือดตอนนี้เขาทิ้งแม่น้องเทนเป็นนันให้เป็นนันสปอนเซอร์เหืนอนเปลี่ยนกันอยู่เปลีย่ยนกันอยู่เพราะว่าหม,มูมาเป็ดไก่งักกว,วงกู้ยันตากแดดพี่น้องไอ้ผูกไว้ <c oughs> เดี๋ยวเขาก็มาเจดามขีก่กระพายสะเฮยเจดามะอือมวยมวยมูนี่สิมีมีกองหญา้ามีหงดหยอดสอบผ้าพี่น้องเอ้ยอยู่ในหัแล้วกูอ่านอู้หงลืม อย er. ู่ในซ่องหักอันเงินบ่ทันใส่ได้งานนี้กินฟรีโอ้ยบ่ฟรีแล้วบ่มีเงินใส่ซ่องเขาก็ห่วยส่งคาดาเาะโอ้ยแพทมีสื่อบ่เจอบ่มีสื่อยังว่าได้จดันดับอันยูทูบเบอร์บาน้ำมงยูทูบเบอร์ยูทูบยูทูบยูทูบนาดับหัวหน้าน่ะใส่3 2 0 0 0ูมื้อนี้นั่นปาเอออีลีเด้เฮ้ยเมันใส่บ่ เขาวอ่อมันใส่น้ำหายสาสิมันบอกคือตายกูบาทมันร่อหัวหน่ามันไอ้ที่ใส่เศร้าสามสิบพันร่องหัวหน่าก็เศร้าพันจากสามแสนเดือสามสิบอยนึงอืหนึ่งคือแค่สี่สิบเนาะร้อยหนึ่งมักลางเงิ่นข้นนะพี่น้องบดีปลาลูเอาหน้องกระทินมาถิมแม่ทองเท่นยูทูบบ้ามาถิมว่าให้น้งมินนี่ก่อนเมื่อคืนในแม่ทองเท่นเมื่อส่งมาสักไูบาร ทุ่นใส่ห้องใส่ไหมห้องใส่ไหมหน่อยเอ้าดังๆหน่อยกว่าอะไปพบวผอกันอยู่บนยอพี่น้องเนาะเอามาหอดกับจุ๊ดจุ๊ดเลยพี่น้องเลยจุ๊ดจุ๊ดกองเงาพี่น้องจ้าไปตะ้งมวนนี่เลยกองเงาแห่กองเงาโยกโยงสอฝ่าพี่น้องเลยแล้วจ้าสิขึ้นแห่อยู่บ้านมวย เาไปส่งซ่องกับป้าเจ๊ะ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 มาอ่าโบมีไพเซิร์เขามาหนังโต้หนังต่างพี่น้องเอ้ยเซิร์เองหนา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 ด้านเขามาเองพี่น้องแขกรับเซิร์แต่โบได้รับเซิร์มาส่งซ่องพี่น้องจ้าแค่เขาเจ้าส่งอแค่ซ่องน่ะแมน สิสอนยังเออางนาะอ่าข้าเจ้าอนาคตพี่น้องกาลังแห่ขึ้นบ้านโดยกองยาวพี่น้องจ้าตอนนี้ยังนั่งถารับประทานอาหารนะพี่น้องเนาะถือไว้ถือไว้ลูกไปนอนพี่น้องจนเที่ยงจนบ่ายข้าเจ้าแห่แล้วพี่น้องเอง้ยอาแล้วก็พร้อมด้วยพ่อแม่ครูบาอาจานและไล่โอ้ ทีมงานมาจากศรีเมืองจากนครหลวงเก่งจันแล้วก็พบ้โดยมี่ประเมฆกุบาอาจารย์เจ้าคณะเมืองเจ้าคณะสมุนถึงเราเลยคนปันปิดประมุขประธานทางฝ่ายบ้านเมืองก็มีอำนาจการปกครองการเมืองการบ้านพร้อมด้วยประดาวเปิดญาติโย พี่น้องเพาว่ามันเป็นกระทันหันบอ,หอด,ดหรือว่าใดๆหรือว่าย่ำหงาย่ำหน้าพี่น้องเอ้ยเอา้าบ้านได้เนี่ยบ้าบ้านได้อันนี้นเนาะอ้าบ้านได้อันนี้บู้กันพี่น้องเอ้ยบูจักกันบูจักกันก็ะยาเด้อมาคนละเถืออะไรที่<า>เนี่ยแค่ไหน,เ,นเอา้าเปิดก่อนเลยเด้ กาเปมนไม่นด้เอาตันยัยมของเอาตาเห็ดฉันจะเริ่มอตันยัยมมาวดเกิดไปวะือว่าตัยัยมจากกนวัดเกิดพก่อ้อนตัยัยมเด้อเนใหายกใส่เก้าเท่าใสหัวอาทิฐานได้ลกการยกตันยัยมเด้อเนอแลดนับต่อไปทางคณะสงฆทางคณะกรรมการกัมเนจเยโยยนสอบาดึขึ้นโซลังศาลาเก้ายมาพี่มาพี่มาพี่ ตรนนันยังว่าได้จักปวนให้ครบเก้ายอดก็เป็นกำลังสั่ แล้วเตรียมเสียนะพี่น้องหยกยาสปาเนาะเดซ์ลาของทำเป็นกระบาดศิษวะพี่น้องจ้ามาส่งซองนะพี่น้องแต่ซองพระนส่งกินข่าวพรอิ่มสัมพระแอพี่น้องอ่าล่องห้องเชียงห้องพระบาทบนแหะล่ยขาลุกไม่แหยอ่สปานลำกันพี่น้องแห่กองยาวพี่น้องเลยกคนกันหลากหลายนะพี่น้องมาต่างบ้านหลายบ้านพี่น้องจ้ามโหมกันอยู่นี่นะพี่น้องเนาะ มาพี่แล้วนะมากินข่าอยู่ในนี่พี่น้องของรถนั้นคาราโดเอ้ยประจุเนื่อหรืออีจังอันนี้โอ้ยหประจักพี่น้องเลยมันไปใส่จอยนะฮะตุ๊กหอกไทยกแดดแห้งหอนแห้งนะพี่น้องเนาะกะบุญก็เริ่มเบิดเลยแหละพี่น้องเพราะว่าเดือนหกออกมาแล้วพี่น้องจ้ะกะบุญหม่งไทยเป็นมือสุดท้ายนะเฮ้ยเนาะเป็นเดือนสุดท้ายเนาะหม่งไทย กะเดือนหาต้องการเดือนโกกะบุญลงผ้ากะเบิดกะลงนาแม่เบ้นหนาเบาตาแต่หึงเนาะโค้รโผล่จะไปอยู่ในหูใดหักโฮมเราจะหนาสิหนาเสี้ยมันสิปั่มลูกอีกบ่คนที่สองเลี้ยงลูกเออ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 เลี้ยงลูกสักบ้นต่อยม่มีเงินเลี้ยงเต้าน้อแม่มันล้กำน้ำเข่าเราต้องใส่เงิน น้องแม่หังกลายก็เหมิดแล้วพี่น้องจา้าขอกันขิดหน้าด้วยพี่น้องเด้อเก็บขาบไว้สำนิชะกอนพี่น้องจา้าสมบ,บายดีก็จะงนานหนูจริงไง I love you <laughs>